ที่อาจารย์ธิดาบอกว่าเราไม่มีอนุสรณ์สถานนั้นเนี่ย ผมอาจจะขอแย้งนะครับแม้ว่าในทางนิตินัยอาจจะไม่มี แต่ว่าในทางพฤตินัยเนี่ย ถนนตรงนี้ทั้งสาย เป็นอนุสรณ์สถานของคนเสื้อแดง แม้ว่าจะมีกลุ่มการเมืองอื่นๆ ที่เคยมาจัดการเคลื่อนไหวทางการเมืองบนถนนแห่งนี้เช่นเดียวกับคนเสื้อแดง แต่ผมเชื่อว่า รอยเท้าของคนเสื้อแดง ที่เหยียบย่ำบนถนนเส้นนี้ เป็นรอยเท้าที่หนักแน่นที่สุด เพราะนอกจากรอยเท้าของคนเสื้อแดงแล้วเนี่ย มันยังมีคราบเลือดของคนเสื้อแดงยืนยันอีกว่านี่คือการต่อสู้เป็นพื้นที่ของคนเสื้อแดง และไม่ว่าจะลบ จะมีความพยายามในการลบภาพ ลบหลักฐานหลังเหตุการณ์ ในปี 53 อย่างไรก็ตาม แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว มันยังเป็นความทรงจำเป็นหลักฐานอยู่ในความทรงจำของเราทุกคน ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้ว ที่เราจะต้องมีชีวิตต่อไปและทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ผมเห็นครูประทีป อาจารย์ธิดา หมอเหวง และคงหมายถึงอีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้อาวุโสที่นี้ โดยเฉพาะอาจารย์ธิดาและหมอเหวงนะ ผมพยายามมานั่งนึกดูนะ คนเหล่านี้ผ่านเวทีการต่อสู้ที่เลือดอาบ ถึง3 ครั้ง วันนี้ วันที่ 19 พฤษภาเรายืนอยู่ที่นี่ แต่เมื่อ2 วันที่แล้ว กลุ่มที่ต่อสู้กับเผด็จการในช่วงพฤษภาปี 35 กับสมัยพลเอกสุจินดาคาประยูร พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ เขาก็ไปจัดงานกันที่อนุสรณ์สถาน สำหรับปี 35 แล้วก็จัดงานเสวนาการรำลึกกันที่โรงแรมรัตนโกสินทร์โรงแรมรัตนโกสินทร์นี้ก็เหมือนกับถนนราชดำเนินถนนราชประสงค์เราเนี่ยครับ เป็นพื้นที่การต่อสู้และเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของ คนในช่วงพฤษภาปี 35 และอย่างที่อาจารย์ธิดาพูดก็คือว่า แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์มา3 ครั้ง ที่ชนชั้นนำของเราเนี่ย ฆ่าประชาชนในที่สาธารณะในที่แจ้ง สองครั้งเนี่ย ฆ่าเราในเวลากลางคืน ทั้งกลางวันและกลางคืนระวังกันดีกว่า จริงๆอ่ะ10 เมษายนปี53เนี่ย ผมไม่เชื่อครับผมเองจริงๆผมไม่เชื่อ คือให้ตายผมไม่เชื่อผมคิดว่าบ้านเมืองเราอารยะข้ามพ้น การกระทำอันป่าเถื่อน ของชนชั้นนำและผมไม่เชื่อว่าคนพวกนี้ กล้าที่จะทำเช่นนั้นอีกในพ.ศ.ที่เปลี่ยนไป เป็น10 ปี20 ปี คือผมไม่เชื่อ ตอนที่มีการระดมคนน่ะจากถนนเนี่ยตรงนี้เลยสี่แยกเนี่ยผมจำได้ ผู้ปราศัยบนเวทีบอกว่าเราระดมคน จากถนนราชประสงค์ไปรวมตัวกันที่ถนนราชดำเนินเพราะว่ามีการจะล้อมปราบและพี่น้องเราถูกวงล้อมอยู่ที่นั่น ยังยืนหยัดต่อสู้ที่นั่นผมเจออาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยอยู่ตรงเนี้ยผมมากับลูกสาว ผมเนี่ยพาลูกสาวที่ตอนนั้นยังเล็กอยู่มากเนี่ยมาร่วมชุมนุมทางการเมืองกับคนเสื้อแดงผมคิดว่าผมและเพื่อนๆคนเสื้อแดงในเวลานั้นหลายคนที่มีลูกหลาน ก็คิดว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมพาลูกมา อาจารย์ จรัญบอกผมบอกว่าหนูลิง นี่มัน6 โมงเย็นแล้ว เหมือนเวลาตอนนี้นะครับ ใครมันจะเอาอาวุธสงครามไปล้อมปราบไปสลายการชุมนุม ตอนกลางคืนเพราะมันอันตรายพี่น้องเสื้อแดงจำเรื่องนี้ได้ใช่ไหม พวกเราที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเป็นม้าเร็วไปเป็นพันๆคันเนี่ยผมจำได้เลยแป๊ดออกมาไอ้คนที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยไปกันเกือบหมดเลย ไปกันหมดไปถนนราชดำเนิน ลึกๆแล้วเนี่ยคนเสื้อแดงก็เชื่อว่า จะไม่มีการกระทำการ อันอุกอาจเช่นนั้น แต่การก็หาไม่ครับ คือมันสอนเราว่ายังไงอันนี้ผมฝากไว้เลยนะ ผมทัน2 ครั้ง ผมทันพฤษภาปี35ผมทันพฤษภาปี53หมอเอง อาจารย์ธิดา ทัน6 ตุลาเลย14 ตุลาด้วย14ที่ก็ยิงก็มีคนตาย14 ตุลา6 ตุลาตกลง4 รอบแล้วนะสองคนนี้4 รอบแล้ว คือ วิธีคิดของชนชั้นนำหรือคนที่มีอำนาจเนี่ย วิธีคิดเขามีวิธีคิดเดียว คือรักษาอำนาจ ช่วงชิงอำนาจและรักษาอำนาจ จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดช่วงชิงนะ เขาเชื่อเหมือนอย่างที่เราเชื่อนั่นแหละ เขาเชื่อว่าอำนาจเป็นของเขา เขาเชื่ออย่างนั้น ดังนั้น เมื่อเขาเชื่อว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของเขา ใครก็ตามที่ท้าทายพยายามที่จะดึงอำนาจออกจากมือเขา คนพวกนั้นบังอาจมาปล้นอำนาจของเขา พวกเราก็เชื่อ พวกเราก็เชื่อว่า อำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของปวงชนเป็นของประชาชน เราเชื่อว่าอำนาจนั้นเป็นของเราเพราะว่ามันบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ มันสอนกันในโรงเรียน มันพูดกันทุกที่ ในสื่อสาธารณะ ในทุกพื้นที่ในสภาในการหาเสียง ทุกพื้นที่ บอกเราว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน แต่ว่า เมื่อมีคนสองกลุ่ม จะว่าสองกลุ่มก็ไม่ได้นะ ประชาชนมันมากกว่าเยอะ จะเรียกว่าประชาชนเป็นกลุ่มนั้นไม่ได้ ประชาชนเนี่ยมันเป็นรากฐานเลย แต่ผู้มีอำนาจอ่ะมันเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่ง เกิดการสู้กันทางความคิดก่อน แล้วมันลงกันไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายนะในส่วนในความเห็นผมนะ ผมยังคิดว่า สังคมเราวิวัฒนาการมาถึงจุดหนึ่งแล้วเรื่องนี้มันควรมีทางคลี่คลายหรือมีคำตอบหรือมีทางออกที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากันแบบนี้ อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่อาจารย์ธิดาได้กล่าวไว้ เราอย่าลืม และ อย่าคิดไปเอง เราต้องไม่อย่างแรกอะเราไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วว่าความคิดความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยนั้นเนี่ยอำนาจสูงสุดนั้นเป็นของประชาชนอันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่า คุณจะไปเปลี่ยนความคิดของชนชั้นนำว่าประเทศนี้ไม่ใช่ของเขาอำนาจไม่ใช่ของเขาเนี่ยเราก็เปลี่ยนเขาได้ เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ ดังนั้น มันก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับ โดยเฉพาะผู้ทหารรุ่นใหม่ๆนี่นะผมบอกไว้ก่อนนะ พอมันยึดอำนาจนะ นายพลมันยึดอำนาจได้ไอ้พวกร้อยตรีมันก็เห็นรุ่นพี่มัน มันก็คิดว่า ถ้านักการเมืองคุณภาพแบบนี้ กูก็เป็นได้ คำพูดเนี่ยมันอยู่ในวงเล่าอยู่ในวงประชุมของพวกนายทหารระดับนายร้อยนายพันมันคิดมันเชื่อกันอย่างนั้นจริง มันขายไวรัสทางความคิดแพร่เชื้อนั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันเชื่อว่า ประชาชนที่ออกมาต่อสู้นั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของนักการเมือง ความเชื่อเนี่ย มันสร้างมายาคติ เพื่อจะสร้างความชอบธรรมของพวกเขาในการที่จะเข้ามาปกครองและจัดการกับคนที่แข็งขืน ดังนั้นมีวิธีการเดียว เราเปลี่ยนความคิดของไอ้คนพวกนี้ไม่ได้ เราต้องควบคุมมันให้ได้ นี่คือโจทย์ ข้อเสนอของอาจารย์ธิดาเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับศาลทหารนั้นสำคัญมาก ศาลทหารนั้นเนี่ยมันมีไว้ใช้ในยามที่เกิดศึกสงคราม ผมถามว่า ช่วงที่ประชาชนมีความเห็นแตกต่างแล้วก็แค่เรียกร้องให้รัฐบาลที่มาบอกว่ามาจากการเลือกตั้งแต่เราไม่เห็นด้วยนะแต่มันอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วมันไปผสมพันธุ์กัน ทำนิติกฎหมายกันสับสนนิติสงครามกันจนข้ามขั้ว จนผสมพันธุ์กันจนเอาอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้คนเสื้อแดงแค่บอกว่าขอคืนอำนาจให้กับคนอันเอาส่งกระสุนปืนยิงใส่เราเลย คือมันเป็นเรื่องพูดตรงๆนะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆ ตอนผมมาอยู่ที่นี่พาลูกมาเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยคนเสื้อแดงนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องวิวัฒนาการคนเสื้อแดงหน่อยในมุมมองของผมนะ ไอตอนเรามาเรียกร้องขอให้ มีการคืนอำนาจเนี่ยไอเนี่ยการกระทำของเราเนี่ยคือการเรียกร้อง แต่วันที่มันยิงเราอะ นี่คือการต่อสู้ มันไม่ใช่การเรียกร้องแล้ว เรารู้อยู่แล้ว ว่าการมันยิงเราขนาดนี้เราจะไปบอกให้มันยุบสภามันไม่ยุบหมอมันไม่ยุบ แต่ที่เรายังยืนอยู่เพราะอะไร เพราะเราต่อสู้ เราต่อสู้ด้วยอะไร ก็ต่อสู้ด้วยการเอาร่างกายของเราเองเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ เป็นการยืนหยัดว่ากูไม่มีอะไรแต่กูจะสู้มึง นะถ้ามึงจะยิงมาเอาจริงๆก็ไม่ได้ยืนให้ยิงเราจะมีอยู่คนเดียวยืนให้ยิงอ่ะ วันนี้มาหรือเปล่าครับ มาไหม แต่ว่าเราเอาร่างกายของเราเนี่ยมายืนหยัดต่อสู้ เพื่อจะบอกว่ากูไม่ยอมแพ้ ดังนั้นเสื้อแดงของเราเนี่ย เสื้อแดงของเราเนี่ย เวลาเราพูดถึงเสื้อแดงเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนใส่เสื้อสีแดงนะครับผมเรียนก่อน การเป็นคนเสื้อแดงนั้นไม่ใช่แค่คนใส่เสื้อสีแดง แต่มันเป็นเครื่องแบบของนักต่อสู้ในปี52และปี53มันเป็นเครื่องแบบ แล้วต่อให้ เราถอดเครื่องแบบเราออก เรายังเป็นนักต่อสู้ปี52 53ครับเรายังเป็นคนเสื้อแดงอยู่ ผมไม่อยากอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อนะในเวลานี้ผมรำคาญพูดตรงๆมีคนมาถามผมเมื่อวันก่อนก็มีนักวิจัยมาจากต่างประเทศมาสัมภาษณ์ผม ถามว่าคุณสมบัติคุณจะเป็นคนเสื้อแดงอยู่ไหม คุณนิยามตัวเองว่าเป็นคนเสื้อสีอะไร ผมยืนยันนะครับผมเป็นคนเสื้อแดงครับ ผมยืนยัน เอาล่ะ แม้ว่าในเวลานี้ มันจะมีสถานการณ์ที่นำไปสู่การความคิดความอ่านของผู้คนที่เคยร่วมต่อสู้กันเวลาหนึ่งนะครับและวันนี้ความคิดความอ่านบางเรื่องอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง สำหรับผมนะที่จริงผมอยากจะเขียนเรื่องนี้แต่ก็คิดว่าคงทานกระแสนี้ไม่ไหวแต่วันหนึ่งผมจะออกมารณรงค์เรื่องนี้ถ้าเมื่อสถานการณ์สุกงอม ผมคิดว่า คนที่เคยเป็นคนเสื้อแดงแล้วยืนหยัดต่อสู้ตรงนี้ เวลาจัดงานรำลึกอ่ะ จัดงานเวทีเดียวกันเถอะ วันหลังมาจัดงานเวทีเดียวกัน เราต้องผ่านเส้น ไอ้เรื่องที่เราทะเลาะกันตอนนี้นะมันกระจอกมากเลย มันเทียบเท่ากับไอ้ตอนนั้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้แลกชีวิตกันขนาดนั้นไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นะครับ แล้ว คนเสื้อแดงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นนะ แล้วจริงๆแล้วผมไม่กล้าเคลมนะจริงๆผมไม่กล้าเอามาเคลมตัวเองว่าเป็นคนสร้างคนเสื้อแดงผมเป็นแค่คนที่ริเริ่มการใช้สัญลักษณ์เสื้อแดงเท่านั้นอาจารย์ ผมแค่เป็นนักเทคนิคคนหนึ่ง ที่คิดอ่านว่า วันที่เขามีการลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย พวกเราจะต้องแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอารัฐธรรมนูญเผด็จการ ดังนั้นมันมีคนกลุ่มหนึ่งเห็นด้วย ว่ารัฐธรรมนูญ50ต่อมาก็มีรัฐธรรมนูญ60มันพูดภาษาเดียวกันวดที่เดียวกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโจร แล้วคุณดูครับ รัฐธรรมนูญปราบโจรตอนนี้โจรเข้าสภาไปเท่าไหร่ครับ ตำรวจจะไปจับออกหมายเรียกออกหมายจับไอ้พวกนั้นมันแข็งขืนครับ มันแข็งขืน คนทั้งประเทศเนี่ยเห็นพวกมึงกันเป็นหัวขโมย คนทั้งประเทศเห็นว่าพวกคุณเป็นหัวขโมยแต่พวกคุณน่ะใส่สูทนั่งกันอยู่ในสภา หน้าด้านมากๆดังนั้น คนเสื้อแดงเป็นผลผลิต จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลผลิตธรรมดานะ แต่มันเป็นการกระทบเปลือก กระทบความคิด ที่ในยุคเก่าก่อนนั้นเนี่ย ได้ครอบงำความคิดของเราของประชาชนของ ไพร่ฟ้าทั้งหลายว่าเราอะเป็นแค่คนธรรมดาที่ต่ำต้อย แต่วันนี้ การศึกษาก็ดีความเป็นจริงนั้นปรากฏขึ้น ที่อาจารย์ธิดาพูดคำว่าเราเป็นเสรีชนนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราเป็นเสรีชนแต่ต้นแล้ว แต่มีผู้อื่น ครอบงำเราว่าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่โคตรตลก เมื่อการศึกษาเกิดขึ้นการตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าเราเป็นใครในประเทศนี้ มั่นใจว่าคนเสื้อแดงหรือแม้คนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยจำนวนมากไม่ว่าจะยุคนี้หรือยุคไหนหรือยุคในอนาคตมันต้องตั้งคำถามนี้ ประชาชนเป็นใครในประเทศไทยนี้ เป็นใคร จริงๆเราสู้กันอยู่ทั้งหมดเนี่ยเราสู้กันอยู่แค่นี้นิยามกันอยู่แค่นี้ มันสู้กันว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศนี้หรือเปล่า มันแค่นี้เลยไอ้ที่สู้กันเพราะว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของประเทศนี้ ทุกอย่างจะต้องดำเนินการเพื่อตอบสนอง ศักดิ์ศรีของคนที่เป็นเจ้าของประเทศนี้คือประชาชน เวลาที่วัดเพศเป็นประชาธิปไตยหรือยังอ่ะ คุณดูว่าองคาพยพทั้งหมด มันจัดวาง มันตอบสนองมันใช้งบประมาณมันใช้ทรัพยากรมันใช้กำลังคน เพื่อตอบสนองต่อการดำรงอยู่ของคนที่เป็นเจ้าของประเทศอย่างเต็มที่หรือไม่ ถ้าทรัพยากรเหล่านั้นองคาพยพเหล่านั้นโครงสร้างเหล่านั้นกฎกติการัฐธรรมนูญทุกอย่างเหล่านั้น มันชี้ไปว่า คนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่สำคัญที่สุดนั้นคือประชาชนผมมั่นใจได้เลยว่าประเทศนี้ไม่เปลี่ยนเลย มันจะเปลี่ยน ที่มันไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันอยู่ระหว่างรอยต่อ มันสู้กันระหว่างสองชุดความคิด มันฝั่งหนึ่งมันบอกว่าเอาละประเทศอ่ะมันก็จะต้องมีประชาชนเพราะมันต้องเสียภาษี ถ้าไม่เสียภาษีใครจะไปเลี้ยงพวกมัน แต่ว่ามันก็เลี้ยงพวกเราเหมือนควาย ให้ทำงานแล้วก็เก็บติดฉกฉวยการผลิตจากนั้นเอาภาษีรีดนาฮาเลนเอาภาษีตรงนั้นเอาไปปนเปื้อ เวลาเราพูดถึงประชาธิปไตยอ่ะ มันไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แน่นอนการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราจะมีตัวแทนของเราเข้าไปที่นั่น แต่ว่าพวกผมจริงๆผมไม่ต้องพูดหรอกพวกเสื้อแดงอ่ะมันฟังมันอ่านมันอภิปรายเรื่องนี้จนมันอยู่ในอนูอยู่ในดีเอพวกเราหมดแล้ว ผมฝากไว้ครับ ต่อให้วันหนึ่งนะ เราแก่ชรา ต่อให้วันหนึ่งเราไม่มีแรง สิ่งที่คุณจะต้องส่งต่อก็คือ DNA ทางความคิด ทำให้คนไทยและอนุชนรุ่นหลังๆเชื่อได้เชื่ออย่างไม่มีคำถาม ว่าอำนาจอธิปไตยนั้น เป็นของประชาชนเท่านั้น ขอบคุณครับ